สวัสดีครับ มาสรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 26 มิถุนายนในรอบเช้า ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ ความล่าช้าในการเปิดตัวของมิลอชเคอร์เคสถูกเปิดเผยแล้ว เดวิดออนสตีนนักข่าวสายฟุตบอลที่น่าเชื่อถือได้ออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับมิลอชเคอร์เคสและเหตุผลที่การย้ายทีมของเขามาร่วมทัพลิเวอร์พูลยังไม่เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการ แฟนบอลลิเวอร์พูลรับรู้กันดีว่าทางสโมสรได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวกองหลังทีมชาติฮังการีรายนี้เรียบร้อยแล้ว โดยตามรายงานจากหลายสื่อลิเวอร์พูลตกลงดีลในระดับราว 40 ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวแบ็กซ้ายจากบอร์นมัธรายนี้มาร่วมทีม ซึ่งทำให้เขากลายเป็นฟูลแบ็กราคาแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร รองจากเวอร์จิลฟานไดเท่านั้นในแง่ของค่าตัวกองหลัง ข้อตกลงดังกล่าวยังมีเงื่อนไขโบนัสตามผลงาน ที่อาจทำให้มูลค่ารวมของดีลนี้พุ่งสูงเกิน 40 ล้านปอนด์ได้ในอนาคต ด้านบอร์นมัธก็ไม่รอช้าเดินหน้าคว้าตัวอาเดรียนทรูแฟร์แบ็กซ้ายจากแรนส์เข้ามาแทนที่เคอร์เคสในดีลมูลค่า 17 ล้านยูโรเรียบร้อยแล้ว เคอร์เคสผ่านการตรวจร่างกายเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา หลังจากเดินทางมาจากเซอร์เบีย โดยนักเตะวัย 21 ปีรายนี้ถูกคาดหมายว่าจะเปิดตัวกับลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการภายในสัปดาห์นี้ แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีแถลงการณ์จากสโมสรออกมา หลังมีคำถามมากมายเกี่ยวกับความล่าช้า เดวิดออนสตีนจาก The Athletic ได้ออกมาให้ความกระจ่างผ่านพอดแคสต์ The Athletic FC โดยระบุว่ายังมีปัญหาทางเทคนิคบางอย่างที่ต้องจัดการให้เรียบร้อยก่อนการประกาศอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตาม เขายืนยันว่าดีลนี้กำลังเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้าย และการประกาศจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ การย้ายทีมของมิลอชเคอร์เคสมายังลิเวอร์พูลยังไม่เสร็จสมบูรณ์ พวกเขายังมีรายละเอียดทางเทคนิคเล็กน้อยที่ต้องจัดการให้เรียบร้อย ออนสตีนกล่าว ตอนนี้ทุกอย่างใกล้เสร็จแล้ว ดังนั้นเราน่าจะได้เห็นการเปิดตัวในไม่ช้า การมาของเคอร์เคสมีแนวโน้มจะเป็นคำตอบในตำแหน่งแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลในระยะยาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อแอนดี้โรเบอร์สันกำลังเข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญา และตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากแอตเลติโกมาดริด สำหรับผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมา เคอร์เคสถือเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดของบอร์นมัธนับตั้งแต่ย้ายมาจากอัลค์มาด้วยค่าตัว 15 ล้านปอนด์เมื่อเดือนกรกฎาคม 2023 เขาก็สามารถยึดตัวจริงและกลายเป็นหนึ่งในดาวรุ่งตำแหน่งแบ็กซ้ายที่น่าจับตามองที่สุดของพรีเมียร์ลีก โดยตลอด 2 ฤดูกาลในถิ่นเชอรี่ส์เขาลงเล่นในลีกไปทั้งหมด 66 นัด ลิเวอร์พูลเดินหน้าแล้ว ติดต่อสปอร์ติ้งหวังคว้าวิกเตอร์เยเกเรสเสริมคมกระแสข่าวจากโปรตุเกสกำลังร้อนแรงสุดๆ เมื่อมีรายงานว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลได้ติดต่ออย่างเป็นทางการกับสปอร์ติ้งลิสบอนเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการคว้าตัววิกเตอร์เยเกเรสดาวยิงฟอร์มระเบิดทีมชาติสวีเดนหลังจากตัวตกอยู่ในสถานการณ์ดราม่ากับต้นสังกัดในช่วงซัมเมอร์นี้หัวหอกวัย 27 ปีระเบิดฟอร์มถล่มประตูสุดโหดในฤดูกาล 2 นี้4ถือ 25 ด้วยผลงานทะลุเพดาน 54 ประตูจาก 52 นัดกลายเป็นเครื่องจักรถล่มตาข่ายของสปอร์ติ้งแต่เบื้องหลังความร้อนแรงในสนามกลับเต็มไปด้วยความอึดอัดนอกสนาม เมื่อเจ้าตัวเริ่มหมดความอดทนกับการที่สโมสรยังไม่ยอมปล่อยตัวไปสู่ทีมใหญ่ในยุโรปตามที่เคยตกลงกันไว้ เยเกเรสและเอเย่นต์ของเขากล่าวหาว่าประธานสโมสรเฟเดริโกวารันดัสผิดคำพูดจากข้อตกลงปากเปล่าเรื่องการย้ายทีมที่เคยตกลงว่าจะเปิดทางให้ย้ายออกด้วยค่าตัวราว 70 ล้านยูโร แต่ตอนนี้กลับยืนกรานว่าหากใครต้องการคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาเต็มจำนวน 100 ล้านยูโรเท่านั้น แถมยังออกมาตอบโต้ผ่านสื่อว่าไม่เคยสัญญาเรื่องใดๆ และกล่าวหาทีมงานของนักเตะว่าใช้วิธีแบล็กเมลเพื่อบีบให้ปล่อยตัว ล่าสุดสถานการณ์ยิ่งตึงเครียดขึ้นไปอีก เมื่อมีรายงานว่าเยเกเรสแจ้งต้นสังกัดชัดเจนว่าจะไม่กลับมารายงานตัวช่วงปรีซีซั่นหากไม่มีความคืบหน้าในดีลย้ายทีมท่ามกลางความตึงเครียดนี้ลิเวอร์พูลดูเหมือนจะไม่หวั่นพร้อมกระโจนเข้าร่วมศึกแย่งตัวทันทีตามรายงานจากสื่อดังของโปรตุเกส CM จอร์นาลลิเวอร์พูลในฐานะแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดได้สั่งการให้ตัวแทนเดินหน้าเจรจากับสปอร์ติ้งลิสบอนเพื่อประเมินค่าตัวขั้นสุดท้าย ซึ่งคาดว่าอยู่ที่ราว 80 ล้านยูโรพร้อมทั้งเปิดช่องการพูดคุยอย่างเป็นทางการกับทีมงานของนักเตะแล้วฟิลิเป อันโตนิโอ เฟเรราผู้สื่อข่าวโปรตุเกสชื่อดังระบุว่าวิกเตอร์ เยเกเรสคือหนึ่งในเป้าหมายที่ลิเวอร์พูลต้องการดึงมาแทนดาร์วิน นูนเยสที่มีแนวโน้มย้ายไปร่วมทีมนาโปลีในกาโชเซเรียอาโดยก่อนหน้านี้ทั้งอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างก็แสดงความสนใจในตัวหัวหอกเลือดไวกิ้งรายนี้เช่นกัน เยเกเรสแจ้งเกิดจากอะคาเดมี่ของ IF บรอมาปอชคาน่าก่อนย้ายมาเล่นในอังกฤษกับไบรตันและโคเวนทรีซิตี้กระทั่งย้ายซบสปอร์ติ้งในปี 2023 ด้วยค่าตัวสถิติสโมสรตลอด 2 ฤดูกาลกับยอดทีมจากลิสบอนเขากดไปถึง 97 ประตูจาก 102 เกมคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกส 2 สมัยซ้อน พร้อมครองรางวัลดาวซัลโวโบลาเดปราต้า 2 ปีติดต่อกันอย่างไร้ข้อกังขา การขยับตัวของลิเวอร์พูลครั้งนี้ชัดเจนว่าไม่ใช่แค่ตามข่าว แต่คือการเดินเกมจริงจังในการแย่งลายเซ็นของหนึ่งในกองหน้าที่อันตรายที่สุดในยุโรปเวลานี้ และหากดีลนี้เกิดขึ้นจริง นี่อาจเป็นอีกหนึ่งการเสริมทัพที่พลิกโฉมหงส์แดงในยุคใหม่อย่างแท้จริง ลิเวอร์พูลได้ไฟเขียว ฟอฟาน่าจ่อเปิดทางย้ายหากหงเอาจริง สถานการณ์ล่าสุดจากฝรั่งเศสกลายเป็นข่าวดีครั้งใหญ่สำหรับลิเวอร์พูลทันทีเมื่อมีรายงานว่าโอลิมปิกลียงเตรียมปล่อยนักเตะตัวความหวังอย่างมาลิกฟอฟาน่าเพื่อพยุงสถานะทางการเงินของสโมสร ท่ามกลางความสนใจจริงจังจากหงส์แดงที่พร้อมฉวยจังหวะเด็ดคว้าปีกพรสวรรค์ชาวเบลเยียมรายนี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ตามรายงานจากเลคิปยืนยันชัดเจนว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจฟอร์ฟาน่าแบบไม่ปิดบัง และเล็งไว้เป็นตัวแทนระยะยาวของเฟเดริโก เคียซาซึ่งมีแนวโน้มสูงว่าจะอำลาทีมในซัมเมอร์นี้ แม้ปีกวัยรุ่นรายนี้ยังมีสัญญากับลียงยาวถึงปี 2028 แต่สถานการณ์พลิกผันอย่างรุนแรงเมื่อคณะกรรมการควบคุมการเงินของฝรั่งเศสหรือ DNCG มีคำสั่งฟันธงให้ลียงตกชั้นลงไปเล่นในลีกเดอซีฤดูกาลหน้า หลังไม่สามารถลดภาระหนี้สะสมที่พุ่งสูงถึง 505 ล้านยูโรได้ตามกำหนด แม้เจ้าของสโมสรอย่างจอห์นเท็กสเตอร์จะเดินทางไปเจรจาด้วยตัวเองในเดือนมิถุนายน แต่ก็ไม่สามารถโน้มน้าวให้คณะกรรมการเปลี่ยนใจได้ นั่นทำให้ลียงต้องเผชิญชะตากรรมสุดโหด ทั้งรายได้ถ่ายทอดสดที่หายวับ สปอนเซอร์ที่ต้องปรับลดเงื่อนไข และเพดานค่าใช้จ่ายที่ถูกบีบจนเกินทน ผลกระทบหนักหน่วงนี้ทำให้ลียงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเร่งขายนักเตะดาวรุ่งที่มีมูลค่าสูง และชื่อของมาลิกฟอฟาน่าคือหนึ่งในคนแรก ๆ ที่จะถูกปล่อยออกจากทีม ก่อนหน้านี้ลียงตั้งค่าตัวไว้ในช่วงระหว่าง 30-50 ล้านยูโร โดยอ้างอิงจากมูลค่าประเมินของ CIES ที่อยู่ราว 39.3 ล้านยูโร แต่หลังจากการตกชั้นครั้งนี้ ราคาดังกล่าวจะถูกกดต่ำลงอย่างแน่นอน แถมตัวนักเตะเองก็พร้อมจะเปิดรับโอกาสใหม่ๆ แบบเต็มตัว ย้อนกลับไปในเดือนเมษายน ฟอฟาน่าให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงข่าวลือที่เชื่อมโยงกับทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลว่า พูดตรงๆนะ ผมได้ยินข่าวพวกนั้น แต่ผมไม่ใส่ใจอะไร ผมแค่โฟกัสกับตัวเอง ผมรู้ว่าถ้าผมทำผลงานได้ดี สิ่งอื่นจะตามมาเอง เขาเสริมว่าผมดูพรีเมียร์ลีกบ่อยมาก ผมรู้ว่ามีหลายทีมใหญ่ ๆ อยู่ที่นั่น ฤดูกาลนี้ผมตั้งเป้าว่าต้องทำให้โลกเห็นว่าเราคือใคร ผมรู้ว่าผมมีของและมันก็แค่เรื่องของเวลาเท่านั้น ผมไม่เคยกังวล ผมใจเย็น มีทัศนคติที่ดี และผมรู้ว่าสิ่งที่หวังมันจะมา ตอนนี้ทุกองค์ประกอบกำลังเรียงตัวกันอย่างลงล็อก ทั้งตัวนักเตะที่พร้อมย้าย สโมสรต้นสังกัดที่ต้องการขาย และลิเวอร์พูลที่ต้องการเสริมแนวรุกปีกขวาในระยะยาว ดิวสะเทือนตลาดลิเวอร์พูลนาโปลีห่างกัน 8 ล้านยูโรในข้อเสนอซื้อตัวดาร์วินนูนเยส กระแสการย้ายทีมของดาร์วินนูนเยสร้อนแรงขึ้นทุกชั่วโมง เมื่อล่าสุดมีการยืนยันว่าลิเวอร์พูลและนาโปลีมีการติดต่อพูดคุยกันแล้วอย่างต่อเนื่อง แม้ยังไม่มีการประชุมอย่างเป็นทางการ แต่การเจรจาหลังฉากเกิดขึ้นไม่หยุดในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา โดยเป้าหมายของทั้งสองฝ่ายชัดเจน ข้อตกลงต้องเกิดขึ้น แต่ยังติดอยู่ที่ช่องว่างมูลค่ากว่า 8 ล้านยูโร จากแหล่งข่าวใกล้ชิด ดีลนี้ยังอยู่ระหว่างการเจรจา โดยนาโปลีหวังปิดดีลด้วยค่าตัวราว 40-42 ล้านยูโร ขณะที่ลิเวอร์พูลต้องการเพิ่มอีก 8 ล้านยูโร ทั้งในรูปแบบค่าตัวถาวรและโบนัสตามเงื่อนไข ทำให้ตัวเลขสุดท้ายอาจต้องขยับขึ้นไปแต่ระดับ 50 ล้านยูโร หากจะให้หงส์แดงยอมปล่อย นาโปลีวางนูนเยสเป็นเป้าหมายหลักอันดับหนึ่งในการเสริมทัพแดนหน้าในซัมเมอร์นี้ โดยแผนสำรองอย่างลอเรนโซ ลูก้าจากอูดิเนเซ่ถูกพับเก็บไว้ชั่วคราวเพื่อทุ่มสมาธิกับดีลเดียวนี้แบบเต็มพิกัด ท่าทีของลิเวอร์พูลชัดเจนว่าพร้อมเปิดทางให้นูนเยสย้ายออกในช่วงซัมเมอร์ หลังจากเจ้าตัวไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งได้เลยตลอด 3 ปีในถิ่นแอนฟิลด์แม้จะย้ายมาด้วยค่าตัวสถิติสโมสรจากเบนฟิก้าในปี 2022 แต่ผลงานก็ไม่เข้าเป้า โดยเฉพาะในฤดูกาลล่าสุดที่ยิงได้เพียง 7 ประตูจาก 46 นัดรวมทุกรายการ การอำลาของดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยในครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นทางออกที่ลงตัวสำหรับทุกฝ่าย ตัวนักเตะเองจะได้กลับมาเป็นตัวจริงต่อเนื่องอีกครั้ง ส่วนลิเวอร์พูลก็จะได้งบประมาณกลับมาใช้ปรับโฉมเกมรุกในยุคใหม่ของอาเน่สล็อตและจากการที่หงแดงเดินหน้าเสริมทัพแบบจัดหนักไปแล้วกับการคว้าฟลอเรียนเวียสและเยเรมีฟริมปง รวมถึงการจับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ต่อสัญญาระยะยาว นั่นหมายความว่าพวกเขาจำเป็นต้องปล่อยนักเตะบางรายออกไปเพื่อตอบโจทย์ทั้งแผนการเงินและแผนการเล่นคำถามตอนนี้คือใครจะยอมอ่อนข้อก่อน ถ้านาโปลียอมขยับตัวเลขให้เข้าใกล้ความต้องการของลิเวอร์พูลมากขึ้น การปิดดีลอาจเกิดขึ้นทันทีในไม่กี่วันข้างหน้า และหากดีลนี้ลุล่วง ดาร์วินนูนเยสอาจได้กลับมาเกิดใหม่ในเวทีเซเรียอา ภายใต้การคุมทีมของอันโตนิโอคอนเต้ที่พร้อมปั้นเขาให้เป็นเครื่องจักรถล่มประตูอีกครั้ง ลิเวอร์พูลเล็งตัวแทนฟานไดค์เผยเป้าหมายหลักในแนวรับหลังควอนซาจอซบเลเวอร์คูเซนตลาดนักเตะของลิเวอร์พูลยังคงร้อนระอุต่อเนื่อง และดูเหมือนว่าภารกิจล่ากองหลังตัวใหม่กำลังเข้าสู่จุดสำคัญ หลังมีรายงานยืนยันว่าจาเรลควอนซาปราการหลังดาวรุ่งอนาคตไกล ตอบตกลงย้ายไปไบเออร์เลเวอร์คูเซนเรียบร้อยแล้วในดีลมูลค่าราว 35 ล้านปอนด์โดยมีเงื่อนไขปล่อยตัวที่หงส์แดง แนบไว้ในสัญญาแบบรอบคอบ การปล่อยควอนซาออกจากถิ่นแอนฟิลด์ทำให้ลิเวอร์พูลต้องเร่งเดินหน้า หากองหลังรายใหม่ ซึ่งนอกจากจะต้องมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกแล้ว ยังต้องเป็นโปรไฟล์แบบที่อาร์เน่สล็อตมองว่า สามารถเข้ามาเติมเต็มแผนระยะยาวของทีมได้อย่างลงตัว ก่อนหน้านี้มีชื่อของมาร์คเกฮีจากคริสตัลพาเลซและมูริโยจากนอตติงแฮมฟอเรสต์โผล่ขึ้นมาในลิสต์ที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจ ทั้งคู่มีประสบการณ์ในลีกสูงสุดเมืองผู้ดี และถือว่าตอบโจทย์ในเชิงแท็กติกของกุนซือดัชรายนี้ แต่รายงานล่าสุดจากเดลี่เมลได้เผยมุมที่น่าสนใจกว่านั้น นั่นคือความปรารถนาลึกๆของลิเวอร์พูลที่ต้องการเซ็นสัญญากับกองหลังดาวรุ่งที่สามารถเรียนรู้จากเวอร์จิลฟานไดค์และเติบโตขึ้นมาเป็นตัวแทนของยอดกัปตันแนวรับในอนาคตหนึ่งในชื่อที่ถูกระบุแบบเฉพาะเจาะจงคือยอเรลฮาโตกองหลังวัย 19 ปีจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่ลิเวอร์พูลจับตาอย่างใกล้ชิดมานาน หลังพลาดหวังในการคว้าลีนี่โยโรและดีนฮุยเซ่นไปในตลาด 2 รอบล่าสุด ลูอิส สตีล นักข่าวจากเดลี่เมลเขียนไว้อย่างน่าสนใจว่าเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลคือการคว้ากองหลังดาวรุ่งที่สามารถเติบโตขึ้นมาเป็นตัวตายตัวแทนของเวอร์จิลฟานไดค์ได้ในระยะยาว และชื่อของฮาโต้คือหนึ่งในเป้าหมายที่พวกเขาชื่นชอบมาก หลังพลาดเด็กเป้าหมายอื่นในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา นอกจากนี้แหล่งข่าวในเนเธอร์แลนด์ยังรายงานเสริมว่าอาแจ็กซ์เองเริ่มมองหาตัวแทนฮาโต้ไว้แล้ว และพร้อมเปิดทางให้นักเตะย้าย หากได้ค่าตัวที่เหมาะสม โดยดันแคนแคสเซิลส์นักข่าวที่เชื่อถือได้เผยว่าลิเวอร์พูลได้เริ่มต้นการเจรจาโดยตรงกับตัวแทนของนักเตะแล้ว และอาแจ็กซ์ก็รับรู้ความสนใจนี้เป็นอย่างดี เมื่อบวกกับการปล่อยแนทฟิลิปส์ให้เวสต์บรอมในดีลราว 3 ล้านปอนด์และการขายควอนซาที่ใกล้จะยืนยันอย่างเป็นทางการลิเวอร์พูลกำลังเคลียร์พื้นที่ เตรียมเปิดทางให้แนวรับยุคใหม่ได้ก้าวขึ้นมา และชื่อของยอเรลฮาโตก็อาจกลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของแผนยุคอาร์เน่สล็อตในไม่ช้านี้ อำลาสังเวียนลูกหนังอย่างสง่างาม อดัมลาลาน่าประกาศแขวนสตั๊ดในวัย 37 ปี อดัมลาลาน่า มิดฟิลด์จอมเทคนิค ผู้เคยฝากฝีเท้าไว้กับทั้งลิเวอร์พูลและเซาท์แฮมป์ตัน ประกาศยุติเส้นทางการค้าแข้งอย่างเป็นทางการแล้วในวัย 37 ปี ปิดฉากอาชีพนักฟุตบอลที่กินเวลายาวนานเกือบ 20 ปี พร้อมทิ้งสถิติการลงสนามระดับอาชีพไว้ถึง 569 นัด การประกาศเลิกเล่นของลาลาน่ามีขึ้นในช่วงที่สัญญาของเขากับเซาแธมป์ตันกำลังจะหมดลงในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ โดยเจ้าตัวเปิดใจผ่านแถลงการว่า การบอกลาการเป็นนักฟุตบอลครั้งนี้ ผมรู้สึกเปี่ยมล้นด้วยความขอบคุณและภาคภูมิใจ ผมซาบซึ้งกับทุกโอกาสที่ได้รับและทุกแรงสนับสนุนมาตลอดเส้นทาง มันเป็นการเดินทางที่คุณเป็นหนี้บุญคุณผู้คนมากมาย ซึ่งไม่สามารถเอ่ยชื่อได้ครบ แต่ขอให้รู้ว่าผมขอบคุณจริง ๆ ทุกสิ่งที่ผมเป็นได้จนถึงวันนี้ไม่อาจเกิดขึ้นได้หากไม่มีพวกคุณ นึกไม่ถึงเลยว่าทั้งหมดนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อปลายยุค 90 ตอนที่ผมเซ็นสัญญาเข้าสู่อะคาเดมี่ในปี 1999 ตั้งแต่วันแรกที่เดบิวต์ในปี 2006 จนถึงวันนี้ ผมรู้ดีว่าตัวเองโชคดีแค่ไหน ที่ได้ใช้ชีวิตกับความฝันที่คนทั้งโลกเฝ้าฝันถึง ลาลาน่าคือผลผลิตของ Academy Southampton รุ่นเดียวกับแกเรตเบล ทีโอวอลคอต นาธานไดเออร์ และลีออนเบส เขาลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ครั้งแรกในปี 2006 ด้วยวัยเพียง 18 ปี ก่อนจะถูกปล่อยยืมตัวไปบอร์นมัธช่วงสั้นๆ และกลับมายึดตัวจริงกับนักบุญได้อย่างถาวร เจ้าตัวมีบทบาทสำคัญพาเซาแธมป์ตันเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกในปี 2012 หลังจากห่างหายไปถึง 7 ปี และในปีเดียวกันก็ได้รับปลอกแขนกัปตันทีมอย่างเต็มภาคภูมิ ในปี 2014 ลาลาน่าย้ายไปร่วมทัพลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์ และกลายเป็นกำลังสำคัญของทีมในยุคของเจอร์เก้นคล็อปลงเล่นรวม 178 นัด พร้อมคว้าแชมป์ 4 รายการ ทั้งพรีเมียร์ลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ยูฟ่าซูเปอร์คัพ และสโมสรโลก หลังหมดสัญญากับลิเวอร์พูลในปี 2020 เขาย้ายฟรีไปร่วมทีมไบรตัน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่เขาโชว์ความเก๋าและความเป็นผู้นำได้อย่างยอดเยี่ยม ลงสนามให้นกนางนวลไปถึง 104 นัดตลอด 4 ฤดูกาล ลาลาน่ากลับคืนถิ่นเก่าเซาแธมป์ตันอีกครั้งในซัมเมอร์ปี 2024 แบบไม่มีค่าตัว แต่โชคร้ายที่ปัญหาการบาดเจ็บรุมเร้าทำให้ลงสนามได้เพียง 18 นัดในซีซั่นสุดท้าย ก่อนตัดสินใจแขวนสตั๊ดพร้อมรับบทหนึ่งในสตาฟโค้ช ภายใต้การนำของไซมอน รัส กุนซือรักษาการในระดับทีมชาติ ลาลาน่าลงเล่นให้ทีมชาติอังกฤษ 34 นัด ยิงได้ 3 ประตู และมีส่วนร่วมในฟุตบอลโลก 2014 รวมถึงยูโร 2016 ตลอด 2 ช่วงเวลา รวมกันในถิ่นเซนต์แมรี่เขาทำไป 60 ประตูกับอีก 47 แอสซิสต์จาก 283 นัด เป็นหนึ่งในนักเตะขวัญใจแฟนบอลเดอะเซนส์อย่างแท้จริง อดัมลาลาน่าอาจไม่ได้เป็นนักเตะที่อยู่ในแสงไฟตลอดเวลา แต่ความทุ่มเทความสร้างสรรค์และจิตวิญญาณนักสู้ที่เขาฝากไว้ในสนาม จะยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังไปอีกนานแสนนาน เรอัลมาดริดจ้องฉก ลิเวอร์พูลมีเสียว โคนาเต้ส่อแววอำลาถิ่นแอนฟิลด์แค่ 25 ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลอาจต้องเผชิญกับฝันร้ายซ้ำรอยอีกครั้ง เมื่อเรอัลมาดริดทีมจอมดูดสตาร์จากแอนฟิลด์เตรียมเดินหน้าดึงอิบราฮิมาโคนาเต้ไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ด้วยค่าตัวเพียง 25 ล้านปอนด์ตามรายงานจากคอร์ตออฟไซด์แค่เอ่ยชื่อเรอัลมาดริดก็ทำเอาแฟนหงส์แดงหลายคนถึงกับหน้าชา เพราะยังเจ็บไม่หายจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ ที่ผู้เล่นสำคัญบางรายเลือกย้ายไปซานติอาโกเบรนาเบลแบบไม่ใยดี ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยให้สัญญาหมด หรือความรู้สึกว่าเป็นดีลที่วางแผนกันมานาน ล้วนสร้างความรู้สึกหักหลังให้กับสาวกเดอะค็อปมาแล้วถ้วนหน้า และล่าสุดทุกสายตาเริ่มหันมาจับจ้องที่โคนาเต้เซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศส ซึ่งกำลังมีปัญหาในการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลแม้สัญญาปัจจุบันยังเหลือถึงปี 2026 แต่ด้วยการที่เจ้าตัวเข้าสู่ช่วงปีสุดท้าย ก่อนเปิดการต่อรองใหม่ในฤดูกาลหน้าทำให้เรื่องนี้กลายเป็นระเบิดเวลาที่รอวันปะทุ โคนาเต้ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ 80,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ตามสัญญาที่เซ็นไว้ตั้งแต่ปี 2021 แต่ข้อเสนอฉบับใหม่ที่ลิเวอร์พูลยื่นให้นั้น เน้นไปที่โบนัสตามผลงานมากกว่า จะเพิ่มค่าเหนื่อยการันตีทำให้ฝั่งนักเตะรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก โดยตัวแทนของโคนาเต้ต้องการค่าเหนื่อยการันตีใกล้เคียง 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งถือว่าห่างกันคนละโลกกับสิ่งที่ลิเวอร์พูลยินดีจ่าย แม้มีการเจรจาคืบหน้าในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม แต่สุดท้ายทั้งสองฝ่ายก็ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้ และความไม่ลงรอยนี้ทำให้เรอัลมาดริดเริ่มแสดงความสนใจอย่างจริงจัง พร้อมจะเร่งเครื่องคว้าตัวเขาในซัมเมอร์นี้ทันที รายงานระบุว่าเรอัลมาดริดพร้อมยื่นข้อเสนอสูงสุดแค่ 25 ล้านปอนด์ซึ่งห่างไกลจากตัวเลขที่ลิเวอร์พูลตั้งไว้ที่ราว 40 ล้านปอนด์อย่างไรก็ตาม ด้วยสถานะสัญญาที่ใกล้หมดลงในไม่กี่ปี และความเสี่ยงที่จะเสียฟรีแบบบอสแมนในปี 2026 หงส์แดงอาจต้องกัดฟันยอมรับข้อเสนอที่ต่ำกว่ามูลค่าจริง เพื่อปิดดีลและกันความเสียหายที่อาจใหญ่หลวงในอนาคต ไม่ใช่แค่ราชันชุดขาวเท่านั้นที่ตามติดสถานการณ์ เพราะปารีสแซงต์แชร์กแมงก็จับตาดูเช่นกัน หากโคนาเต้ยังไม่ตอบรับข้อเสนอใหม่จากฝั่งแอนฟิลด์การเสียโคนาเต้ให้กับมาดริดในราคาสุดถูก จะถือเป็นบาดแผลครั้งใหญ่สำหรับลิเวอร์พูลอีกครั้ง โดยเฉพาะหากพิจารณาว่าเขาคือหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดของทีมในช่วงหลัง และยังอยู่ในช่วงพีคของอาชีพค้าแข้ง นี่คือสถานการณ์ที่แฟนหงส์ไม่อาจมองข้าม ชัดเจนแล้วลิเวอร์พูลตั้งค่าหัวเคียซ่า 15 ล้านยูโร เตรียมลุยตลาดอิตาลีซัมเมอร์นี้ เฟเดริโก เคียซ่า ปีกทีมชาติอิตาลีส่อแววโบกมือลาถิ่นแอนฟิลด์ในซัมเมอร์นี้ หลังจากไม่สามารถยึดตัวจริงในแผนของอาร์เน่สล็อตได้ โดยล่าสุด Sky Sports รายงานว่าลิเวอร์พูลพร้อมปล่อยแข้งรายนี้ หากได้รับข้อเสนอที่แตะระดับ 15 ล้านยูโรแบบเงินสดเท่านั้น เคียซ่าย้ายจากยูเวนตุสมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว ด้วยค่าตัวพื้นฐาน 10 ล้านปอนด์บวกโบนัสอีก 2.5 ล้านปอนด์แต่กลับมีโอกาสลงสนามเพียง 14 นัดในฤดูกาล 2024-25 โดยได้ออกสตาร์ตตัวจริงแค่ 4 เกมเท่านั้น แม้จะได้เหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกติดมือ แต่ก็ถือว่ามีส่วนร่วมน้อยจนเกินไป ฟอร์มที่ไม่เปรี้ยงของเจ้าตัวมีต้นเหตุมาจากปัญหาที่ลากยาวตั้งแต่ช่วงพรีซีซั่นหลังถูกยูเวนตุส drop และต้องซ้อมเดี่ยวอยู่หลายเดือนก่อนย้ายทีมทำให้ขาดความฟิตและความต่อเนื่อง พอมาเจอโปรแกรมสุดโหดในอังกฤษรวมกับอาการป่วยซ้ำซ้อน ก็ยิ่งทำให้การปรับตัวเป็นไปอย่างล่าช้า อาเน่สล็อตเองก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องยากที่จะโยนผู้เล่นที่ยังไม่เข้าจังหวะ ลงสนามในช่วงที่โปรแกรมถี่ขนาดนี้ และนั่นคือเหตุผลที่เคียซ่าไม่สามารถแจ้งเกิดได้ในฤดูกาลแรกบนเกาะอังกฤษ เมื่อซัชชา ทาโวเลียรีนักข่าวสายตลาดซื้อขายของ Sky Sport เปิดเผยว่าลิเวอร์พูลพร้อมปล่อยเคซ่าทันที หากได้รับค่าตัวเต็มจำนวน 15 ล้านยูโร และไม่ต้องการรับข้อเสนอแบบยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาด หรือเงื่อนไขบังคับซื้อที่ทีมอิตาลีนิยมใช้กันเป็นประจำลิเวอร์พูลชัดเจนกับตัวแทนของนักเตะว่าถ้าเคซ่าจะย้ายเขาต้องนำเงินสดกลับมาเท่านั้นทาโวเลียรีระบุ หลายสโมสรในอิตาลีเริ่มขยับตัว โดยโค้ชคนใหม่ของโรม่าจานเปียโรกาสเปรินีซึ่งชื่นชอบสไตล์ของเคียซ่ามานาน พร้อมเปิดทางดึงตัวมาร่วมทีม ด้านอาตาลันตาก็กำลังพิจารณาอย่างจริงจังเช่นกัน หากต้องเสียอาเดโมลาลุกแมนออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ นอกจากนี้เอซีมิลานและนาโปลีก็ได้รับการเสนอตัวจากเอเย่นของเคียซ่าเรียบร้อยแล้ว แม้ทั้งสองสโมสรจะยังไม่จัดให้เขาเป็นเป้าหมายหลัก แต่ก็เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และอาจหวนกลับมาเดินเกมเต็มรูปแบบ หากตลาดซื้อขายช่วงท้ายมีการเปลี่ยนแปลง ในวัย 27 ปี เคซ่ายังถือเป็นแข้งที่มีศักยภาพและประสบการณ์สูงทั้งในเวทีเซเรียอาและระดับทีมชาติ แม้เส้นทางในพรีเมียร์ลีกอาจไม่เป็นไปตามฝันแต่หากได้กลับสู่ลีกบ้านเกิดที่คุ้นเคย มีความเป็นไปได้สูง ที่เขาจะกลับมาระเบิดฟอร์มได้อีกครั้ง เงื่อนไขซื้อกลับควอนซาเปิดใช้ปี 2027 ลิเวอร์พูลวางแผนยาวหากต้องการดึงคืนจากเลเวอร์คูเซนกลายเป็นดีลที่แฟนหงส์แดงทั้งใจหายและตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน เมื่อการย้ายทีมของจาเรลควอนซากองหลังดาวรุ่งวัย 22 ปีใกล้จะเสร็จสมบูรณ์เต็มที หลังไบเออร์เลเวอร์คูเซนบรรลุข้อตกลงกับลิเวอร์พูลที่มูลค่า 30 ล้านยูโร บวกโบนัสอีก 5 ล้านยูโร โดยเหลือเพียงแถลงการอย่างเป็นทางการเท่านั้น แม้จะปล่อยนักเตะฝีเท้าดีออกจากทีม แต่ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ยอมปล่อยให้อนาคตหลุดมือแบบไร้ทางกลับ เพราะพวกเขาได้แนบเงื่อนไขซื้อกลับไว้ในดีลนี้ ซึ่งกลายเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ทั้งสองสโมสรสามารถบรรลุข้อตกลงได้ในที่สุด ล่าสุดคิกเกอร์สื่อกีฬาชั้นนำของเยอรมนีรายงานว่าเงื่อนไขซื้อกลับของควอนซ่านั้นจะมีผลใช้งานได้ตั้งแต่ปี 2027 เป็นต้นไป หมายความว่าเลเวอร์คูเซนจะได้ใช้งานเขาเต็มๆอย่างน้อย 2 ฤดูกาลก่อนที่ลิเวอร์พูลจะสามารถดึงตัวกลับได้ และค่าซื้อกลับก็ถูกระบุเป็นตัวเลขคงที่ที่มากกว่า 60 ล้านยูโร สเตฟาน ฟอนน็อกซ์ผู้สื่อข่าวของคิกเกอร์เผยว่าเงื่อนไขดังกล่าวคือปัจจัยชี้ขาดที่ทำให้ดีลนี้สำเร็จ เพราะแม้ลิเวอร์พูลจะยอมขาย แต่พวกเขายังต้องการมีอำนาจในการกำหนดอนาคตของควอนซาหากนักเตะพัฒนาฝีเท้าเป็นระดับท็อปตามที่คาดหวังไว้ ถ้าลิเวอร์พูลตัดสินใจใช้เงื่อนไขซื้อกลับ และยอมจ่ายมากกว่า 60 ล้านยูโรจริง นั่นแปลได้ 2 อย่าง ฟอนน็อกซ์ระบุ 1 คือควอนซาจะต้องพัฒนาเป็นนักเตะระดับท็อปตามที่เลเวอร์คูเซนคาดหวัง และ 2 คือเลเวอร์คูเซนจะได้ผลกำไรกลับมาอย่างน้อย 30 ล้านยูโร เหมือนเป็นค่าชดเชยจากการพัฒนานักเตะ ซึ่งเพียงพอให้พวกเขานำไปหากองหลังดาวรุ่งระดับสูงคนต่อไปได้เลย ควอนซาแจ้งเกิดในฤดูกาล 2023-24 กับลิเวอร์พูลแต่ในซีซั่นล่าสุดกลับได้รับโอกาสจำกัดในยุคของอาร์เน่สล็อตโดยได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเพียง 4 นัดเท่านั้น การย้ายไปเลเวอร์คูเซนจึงถือเป็นโอกาสทองสำหรับเจ้าตัว โดยแชมป์บุนเดสลีกามองว่าเขาคือทายาทที่เหมาะสมของโจนาธานทา ที่ย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกแบบไม่มีค่าตัวเมื่อต้นซัมเมอร์นี้ ขณะนี้ควอนซ่ากำลังปิดภารกิจรับใช้ทีมชาติอังกฤษชุด U21 ในศึกชิงแชมป์ยุโรป โดยคาดว่าการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับเลเวอร์คูเซนจะเกิดขึ้นทันทีหลังจากทัวร์นาเมนต์จบลงลิเวอร์พูลอาจเสียเพชรเม็ดงามไปชั่วคราว แต่การวางแผนล่วงหน้าด้วยเงื่อนไขซื้อกลับในปี 2027 พร้อมกำไรเน้นๆ ตามกฎความยั่งยืนของพรีเมียร์ลีกถือเป็นหมากที่เฉียบคมอีกครั้ง ลิเวอร์พูลตั้งร็อบเพจอดีตกุนซือทีมชาติเวลส์คุมทัพ U21 หวังปั้นแข้งเยาวชนขึ้นชุดใหญ่ ลิเวอร์พูลประกาศแต่งตั้งร็อบเพจอดีตกุนซือทีมชาติเวลส์วัย 50 ปีเข้ารับตำแหน่งเฮดโค้ชทีม U21 คนใหม่ของสโมสรอย่างเป็นทางการ แทนที่แบร์รี่ลูทัสซึ่งอำลาทีมไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา หลังรับใช้สโมสรมายาวนานถึง 12 ปีเต็ม นี่ถือเป็นบทบาทแรกของเพจนับตั้งแต่แยกทางกับทีมชาติเวลส์เมื่อเดือนมิถุนายนปีก่อนหลังคุมทัพมังกรแดงมานาน 4 ปี พร้อมสร้างผลงานพาทีมทะลุเข้าสู่รอบสุดท้ายทั้งศึกยูโรและฟุตบอลโลก ลิเวอร์พูลมองว่าการแต่งตั้งเพจในครั้งนี้จะเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดทางให้แข้งเยาวชนจากอะคาเดมี่เดินหน้าก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้อย่างมีระบบ และประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ชื่อของเพจไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับแข้งดาวรุ่งหงแดง เพราะเจ้าตัวเคยมีส่วนร่วมในการปั้นแข้งอย่างลุยส์คูมัสและโอเวนเบกจากทีมเยาวชนของเวลส์ขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่มาแล้ว รวมถึงอดีตเด็กฝึกของลิเวอร์พูลอย่างแฮร์รี่วิลสันและเนโกวิลเลียมก็เคยผ่านการทำงานร่วมกับเพจเช่นกัน เส้นทางการคุมทีมของร็อบเพจเริ่มต้นหลังแขวนสตั๊ดในปี 2011 โดยหลังจากรับบทกุนซือชั่วคราวที่พอร์ตเวลในปี 2014 เขาได้รับการแต่งตั้งเป็นเฮดโค้ชเต็มตัวในปีเดียวกัน ก่อนย้ายไปคุมทีมนอร์ทแฮมป์ตันทาวน์ช่วงสั้นๆ ในปี 2016 จากนั้นเพจก้าวเข้าสู่ทีมชาติเวลในฐานะโค้ช U21 ก่อนขยับขึ้นเป็นมือขวาของไรอันกิกส์และสุดท้ายก็รับช่วงต่อคุมทีมชุดใหญ่เต็มตัว พาทัพมังกรแดงลุยฟุตบอลยูโร 2020 และฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์ เพจจะเข้ามาสานต่องานจากลูทัสที่เพิ่งอำลาตำแหน่งหลังทำงานกับทีมหงส์แดงมานานกว่า 12 ปี เริ่มตั้งแต่ระดับ U12 ก่อนขยับขึ้นมาคุม U18 และพาทีมคว้าแชมป์ FA Youth Cup ในปี 2019 ก่อนรับตำแหน่งเฮดโค้ช U21 ตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมา บางครั้งคุณก็แค่รู้สึกว่าถึงเวลาสำหรับการผจญภัยครั้งใหม่ และตอนนี้ผมรู้สึกว่านี่แหละคือเวลาที่เหมาะสมที่สุด ลูทัสกล่าวกับเว็บไซต์สโมสร แน่นอนว่าผมรู้สึกเสียใจที่ต้องจากลา แต่ในขณะเดียวกันผมก็มีช่วงเวลา 12 ปีที่น่าจดจำ โดยเฉพาะ 5 ปีหลังสุดกับทีม U21 ตลอดเวลาที่ลูทัสทำงานเขามีส่วนสำคัญในการผลักดันแข้งเยาวชนอย่างเคอร์ติส โจน คอนเนอร์ แบรดลีย์ จาเรล ควอนซา ไทเลอร์ มอร์ตัน เจมส์ แมคคอนเนล และวิเชสลาฟ ยาโรช ให้ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลได้อย่างงดงาม การมาของร็อบเพจจึงไม่ใช่แค่การเปลี่ยนคนคุมทีมเยาวชน แต่คือการวางหมากเชิงลึกของลิเวอร์พูลในยุคอาร์เน่สล็อตที่ต้องการสร้างสะพานจากอะคาเดมี่สู่ทีมชุดใหญ่อย่างมั่นคง
และยั่งยืน พร้อมผลักดันอนาคตของสโมสรให้เติบโตจากรากฐานที่แข็งแรงยิ่งกว่าเดิม และนี่ก็คือสรุปข่าวของลิเวอร์พูลประจำวันที่ 26 มิถุนายนในรอบเช้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ